สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เมื่อนี้พามาเที่ยว ทำบุญวัดชัยมงคล พระอารามหลวงเนาะค่ะ อยู่พัทยาใต้ เดี๋ยวพาเดินเข้าไปข้างในเด้อค่ะ เดินเข้ามาเพิ่นก็จะมีองค์พระ ประจำวัน แม่นบ่เบิ่งก่อนค่ะ ค่ะ ทำบุญปิดทองเพิ่น แต่ละมื้อนี่คนจะมาหลายหลายเด้อค่ะ วัดชัยมงคล พระอารามหลวง แล้วก็มีที่จอดรถหลายเนาะค่ะ ค่ะ ถ้าเป็นช่วงที่ว่าเป็นงาน วันวิสาขะ เกี่ยวกับวัดวันหยังเพิ่นจะมีตลาดเด้อค่ะ เพิ่นจะจัดตลาดตรงอ่าที่จอดรถแถวนี้ค่ะ จัดเป็นตลาด หันให้เบิ่งมุมนี่ค่ะ เพิ่นจะอยู่ติดกับตลาด ตรงตรง ตรงข้ามถนน ตรงข้ามกันน่ะจะเป็นโรงเรียนเด้อค่ะ โรงเรียนนักเรียนประถม คนน่ะชอบมาทำบุญอยู่เนี่ยค่ะ เพราะนี่ช่วงอ่าเช้าๆอ่ะ ช่วงตอนเช้า จะมาตักบาตรอยู่ตรงอ่าตลาดวัดชัยนะคะ ตรงข้ามกันนะก็จะมีพระบิณฑบาตเนาะค่ะ มาเวียนเทียน ซื้อของตามนี่ค่ะ เพิ่นเฮ็ดงามๆเด้อค่ะทุกคน ตกแต่งแบบสวยงามเลยค่ะ โอ้ <laughs> สะดุด <laughs> ทางนั้นก็มีค่ะ ที่จอดรถก็กว้างขวางค่ะทุกคน นี่ ตรงนี้เป็นโบสถ์ที่ขึ้นไปกราบไหว้ สวยงามค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปข้างใน ข้างในเพิ่นจะกว้างมากเลยค่ะ กำลัง เพิ่นกำลังเข้า เข้าถนนตรงนี้ก็ได้เด้อค่ะ เดินเข้ามาช่วงนี้ก็ได้ เพิ่นกำลังก่อสร้าง ทุกบ่ใครได้เข้ามาข้างในค่ะ นอกจากเทศกาลเราก็บ่ได้สนใจ เพิ่นกำลังก่อสร้างใหม่เต็มหนึ่งค่ะ ที่จอดรถก็กว้างขวางดีค่ะทุกคน วัดชัยมงคล อารามหลวง นี่ค่ะ สวยงามศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ถ้าเข้าไปเข้าไปข้างในแล้วก็กราบไหว้ข้างในนะคะ ตรงนี้ค่ะ ถ้า เวียนเทียนจะมาเวียนเทียนตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ ถ้ามีงานแล้วเพิ่นจัดงานสิมาเวียนเทียนตรงนี้ แต่ช่วงนี้ก็เพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นอ่า ตลาดเนาะค่ะ ขายของ เป็นรูปไอ้ ระฆังเด้อค่ะ เดี๋ยวสิพาเขาเดินเข้าไปเบิ่งข้างหน้า อากาศเย็นๆค่ะทุกคน เดี๋ยวเบิ่งมุมมุมนี้อีกก่อนค่ะ สวยงามมากเลยค่ะทุกคน อากาศก็เย็นดีค่ะ ถึงถึงว่าแดด พอเข้ามาในวัดแล้วก็ร่มรื่นเย็นดีค่ะทุกคน เป็นระฆังเลยค่ะ เพิ่นเฮ็ดระฆังอ้อมเต็มหนึ่งค่ะ นี่ค่ะระฆังอ้อมเต็ม ประตูประตูทางเข้าเพิ่นจะมีอยู่สองสามประตูเด้อค่ะทุกคน นี่ก็ทางเข้าได้ค่ะ นี่หม้องที่เราอ่ามาบูชาไปไอ้เฮ็ดบุญ เป็นอ่า ถวายเพิ่นเนาะค่ะ เป็นไก่เป็น เป็นองค์ล้อหาค่ะทุกคน พระสมเด็จ พระปิยมหาราช เพื่อนะสมเด็จพระเจ้าตากสิน หลวงพ่อ พุทธเมตตา นี่เป็นทางเข้าค่ะทุกคน นี่ประตูหนึ่ง นะแต่ประตูตรงนี้มันปิดไว้เนาะค่ะ ประตูที่สอง ประตูที่สามอยู่มุมทางหมดค่ะ คนก็เข้ามาบูชาสักการะกันเรื่อยๆเด้อค่ะทุกคน ในคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชม โชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ